หมู่ชมพูสู่รั้ววัดทางหลวงโพนทอง เรื่องรองวิชาการเด่นเน้นคุณธรรม นำวินัย
โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Awards ประจำปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง ตั้งอยู่เลขที่ 8 ซอยกรุงเทพนนท์2 ถนนติวานนท์ ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี
ภายใต้การบริหารงานของนายณรงค์ชัยเพชรตะกัว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง
และนางสาวกนกพรสายด้วง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง
โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 20 คน
มีนักเรียนจำนวน 234 คน ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 42 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 192 คน
โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน โรงเรียนได้วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก เพื่อนำข้อมูลมาวางแผน และปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง กำหนดมาตรฐานการศึกษาที่ชัดเจน และเชื่อมโยงกับนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และอัตลักษณ์ของโรงเรียน รวมทั้งจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นระบบและต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความตั้งใจจริงของโรงเรียน ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินงานตามองค์ประกอบทั้ง 5 ดังนี้
องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เพื่อให้เข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคที่แท้จริง ข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาทบทวน และปรับเปลี่ยนเป้าหมายด้านคุณภาพ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง โดยมีการมีส่วนร่วมจากครู บุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างกว้างขวาง โรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด รวมถึงวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยใช้ผลการประเมินทั้งภายในและภายนอก เป็นข้อมูลพื้นฐาน กำหนดเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ตรวจสอบได้จริง พร้อมประกาศอย่างเป็นทางการ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ เชื่อมโยงกับแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้การดำเนินงานมีทิศทางชัดเจน เป็นระบบ และสามารถติดตามประเมินผลได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของโรงเรียนในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และสร้างประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและชุมชน
องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน
โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การนำของผู้บริหารสถานศึกษา ที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ โดยมุ่งสื่อสาร สร้างความตระหนัก และถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ให้แก่คณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย เพื่อให้เกิดความร่วมมือและการมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งยึดแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นกรอบสำคัญ มีการจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีระบบการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการทบทวนผลการดำเนินงาน เพื่อใช้ข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนา โดยใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนางานและบุคลากร อีกทั้งยังได้เผยแพร่รูปแบบและกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพ ที่ประสบผลสำเร็จ เพื่อเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานที่กำหนดไว้อย่างเป็นระบบและยั่งยืน
องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ได้พัฒนาระบบการประเมินคุณภาพภายใน ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยมีส่วนร่วมจากผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ใช้เครื่องมือและวิธีการประเมินที่หลากหลายและน่าเชื่อถือ สอดคล้องกับสภาพจริง พร้อมทั้งจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการประเมินที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รายงานผลการประเมินตนเอง แก่หน่วยงานต้นสังกัดอย่างถูกต้อง และเผยแพร่ให้กับผู้เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความโปร่งใส อีกทั้งยังนำผลการประเมินมาใช้ในการทบทวน ปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน และการบริหารจัดการให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดไว้
องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ
โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง มีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม อยู่ในระดับยอดเยี่ยมติดต่อกันถึง 3 ปีการศึกษา แสดงถึงการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพที่มีความมั่นคงและต่อเนื่อง โรงเรียนได้แสดงบทบาทความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการพัฒนานวัตกรรม และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้แก่ 1. การปฏิบัติที่ประสบผลสำเร็จ ระดับดีเยี่ยม ตามนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 2 2. โครงการเศรษฐกิจพอเพียง การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. โรงเรียนคาร์บอนต่ำ จากเทศบาลนครนนทบุรี 4. การพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย โดยใช้วงล้อคณิต คิดสนุก จากศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี 5. นวัตกรรมการศึกษาในศตวรรษที่ 21 นวัตกรรมการบริหารการศึกษาจัดการศึกษาภายใต้ โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา จากศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี นอกจากนี้ โรงเรียนยังทำหน้าที่เป็นต้นแบบ และแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์แก่สถานศึกษาอื่น รวมถึงการทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง จนสามารถช่วยให้โรงเรียนต่างๆ ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานด้านคุณภาพ โดยทั้งหมดนี้ มีหลักฐานและร่องรอยชัดเจน สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ และศักยภาพของโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม
และองค์ประกอบสุดท้าย องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน
โรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ได้ดำเนินการบริหารจัดการด้านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง โดยผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างถ่องแท้ สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพ โดยส่งเสริม สนับสนุน และผลักดันให้คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนได้ผลการประกันคุณภาพภายนอก ในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับ 4 และระดับ 5 ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายนอก นอกจากนี้ บุคลากรทุกฝ่ายยังมีบทบาทสำคัญ ในการร่วมมือกันพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน พร้อมได้รับการยอมรับจากผู้เกี่ยวข้อง โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ และพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมีระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่รัดกุม อีกทั้งยังนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้เป็นเครื่องมือหลักในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพการศึกษา และสร้างนวัตกรรมที่ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยโรงเรียนยังได้จัดทำโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และจุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนมีการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง เพื่อทำให้ระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบที่ 1 ถึงองค์ประกอบที่ 5 ในรอบ 3 ปีการศึกษา
ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต วิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับประเทศ
ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนคาร์บอนต่ำ ระดับประถมศึกษา ตามโครงการนครนนท์สู่เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City
โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ประจำปี 2566
ปีการศึกษา 2565 สถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice Assessment for Learning ในการนำผลการประเมิน RT NT และ ONET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา วัด และประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขต1 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง